สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ ฮานอย วี ไอ พี ของงวดวันที่ห้าเนาะ ฮานอย วี ไอ พี วี ไอ พี งวด ศูนย์ห้าศูนย์ห้าหกสาม ผลของเมื่อวาน สี่สองสามแปด ข้างล่างคือสี่หกเนาะ ซึ่งเมื่อวานหนูได้ทำไว้แต่หนูลงหน้า หน้าเฟซของตัวเอง ก็คือสรุปฮานอย วี ไอ พี มานะคะเมื่อวาน นี่ค่ะ ที่หนูจับให้เมื่อวานหนูลงไว้หน้าเฟซ คือข้างล่างมาข้างบนมาสามแปดแต่คือเราทำได้แปดสาม สี่หกตรงเลยไม่ต้องกลับเนาะ เราทำของเพื่อเป็นเสียเวลาทำของมันงวดนี้เลยแล้วกัน มาค่ะ เปิดเครื่องคิดเลขขึ้นมา ทำยังไง สี่บวกสองบวกสามบวกแปดบวกสี่บวกหก สี่บวกสองบวกสามบวกแปดบวกสี่บวกหกเท่ากับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือยี่สิบเจ็ดนะคะ ยี่สิบเจ็ดมา เอามา ยี่สิบเจ็ดมาตั้งเนาะ สอง เจ็ด อ่า สองคือเลขคู่ คือเรานับแบบเลขคู่เลขคี่นะคะ อ่ะ สองเรานับเพิ่มมาอีก สี่ หก แปด ศูนย์ เจ็ดเป็นเลขคี่ อ่ะ นับลงมา ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง นั้นเลขเข้าไม่เข้าอยู่ที่แปดตัวนี้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบคิดว่ามันเยอะไป เพื่อนๆก็ตัดหรือจับเล่นได้เองเลยนะคะ เอาแปดตัวนี้เป็นหลัก เพื่อนๆจับได้เลย แต่เดี๋ยวหนูจะจับให้เป็นแนวทางเนาะ สี่หก สี่แปด สี่ศูนย์ หกแปด หกแปด แปดศูนย์ ห้าสาม ห้าหนึ่ง สามหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หกห้า แปดหนึ่ง หรือเพื่อนๆไม่ชอบที่จับให้ เพื่อนๆก็ใช้จำแปดตัวนะคะ จับเองได้เลย รับรองมาแน่นอนค่ะ สองตัวบนล่างเลยเนาะ เก็บไว้ตัวละบาทสองบาท โอเคนะคะ ถ้าชอบให้กดไลค์กดแชร์ หรือกดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปใหม่ๆลงให้ดูทุกวัน แต่บางวันอาจจะปรับสูตรให้แบบเหลือน้อยตัวลง แต่คือถ้าสูตรเนี่ยคือ เท่าที่หนูคำนวณมาแต่ละงวดคือเข้าทุกวันนะคะ เข้าทุกวันเนาะ แต่วันนี้ขอเป็นฮานอย วี ไอ พี ให้แล้วกัน เดี๋ยวขอจับสามตัวให้ สักสี่คู่เนาะ สี่ห้าหก หกสามแปด สามแปดหนึ่ง หนึ่งหนึ่งศูนย์ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเพื่อนก็ จับ คู่เองได้เลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามา ติดตามกันเนาะ วันนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ เงินเข้ากระเป๋ารัวๆเลยเนาะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ